จ้า มาอีกนะคะ รอบค่ำนะคะ มาดูว่ากับข้าวมีหยังกินเนาะค่ะ อุ้ย มีอ่อมปลาดุกนะคะ อ่อมปลาดุกหรือผัดปลาดุกค่ะ นี่แหละ อันนี้เพิ่นปรับให้แล้วเด้อจ้า ที่ผู้ใดคอมเมนต์ว่าคือฮกแท้ ครัวแม่นุ้ยกำลังปรับสถานที่จ้า ค่ะ ปรับแล้วนะคะ ปรับครัวให้แม่นุ้ยแล้วจ้า
เคลียร์ลงไปพี่ เคลียร์ลงไป เคลียร์มาเขาว่าใส่ข้างในเนี่ย ตีนเหยียบเนี่ย
อันนี้ปรับสถานที่นะคะ เพิ่นสิเอาหินมาเทบ่ เพิ่นสิเอาหินมาเทนะจ๊ะ เพราะว่ามันน้ำไหลจ้า <laughs> ป้าเพิ่นสิเอาหินมาเทบ่
นะครับ
เพิ่นสิเอาหินมาเทบ่จ้า
บ่มีหินครับ หินบ่ได้สั่งครับ
โอ้ แม่นหยังสันเทหยัง
เอานี่ลงบ่ เอานี่ลง
โอ้ ว่ามันหิน แต่ว่ามันหิน
เที่ยงเขาบ่ บ่เที่ยง บ่เที่ยงดอก บ่ถ้าขยับไปทางนี้
จักเพิ่นสิเทหยัง ยายโฮมบ่รู้จักเลยจ้ะ
แต่คิดฝั่งไหน คิดซ้าย
ยายโฮมบัดนี้แต่ว่าเท ยายโฮมได้ว่า ยายโฮมได้ว่าเพิ่นสิเท สวัสดีจ้าอาจารย์ยะ หน้าตาสดใสเลย ไปใส่
สาวมาเนาะ
พูดแล้ว เอ้ย คนมีความรักสิล่ะ มา มา ย่างมานี่
บ่ธรรมดาเลยครับ
ย่างมานี่ ให้ถ่ายนำแน่
มื้อละ 10 คลิป 20 คลิป
ให้ถ่ายเอาพระเอกนะ สวัสดีจ้า ฝากช่องยายโฮมนำแน่เด้อ
เอาฝากเลยครับ
อันฝากช่องเจ๊โฮมลำเพลิน Official หน่อยเด้อค่ะ ซอยเป็นกำลังใจให้ยายด้วยเด้อค่ะ เด้อ ฝากช่องหน่อยค่ะ แม่น ฝากพระเอกนะจ้าเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะ
นะครับ นั่งช่องเจ๊โฮมนำแน่
แม่นค่ะ
ดักนะครับ
<laughs> เจ๊ซอยเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยาย
คลิปแล้วครับ
แม่นค่ะ
ได้คลิปแล้วมื้อนี้
ได้คลิปเดียว คลิป
โทรศัพท์มันนั่น
โทรศัพท์มันล้วน มันนั่น มันออกแหม ก็เลยถ่ายใหม่ แม่นจ้ะ อันนี้เดี๋ยวถ้าพระเอกติดคลิปนั้นคลิปนี้ก็โอเค ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณจ้า
ครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ เจ้ากับถ่ายกับข้าวประจำซุมื้อ
งานพอถ้าเราถ่ายคลิป
ตามภาษา
เราไปลงจักเทื่อ
แม่น ถ่ายสองคลิปมื้อเช้านี่ได้ลงคลิปเดียว แล้วบางเว้นถ่ายอีกก็หายไปอีก โทรศัพท์มีปัญหา แต่ว่าขยันถ่ายคือเก่า
ขยันถ่ายคือเก่า
แม่นค่ะ แม่น แม่นค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ถ่าย
เรายกโทรศัพท์จังซี่ล่ะ
แม่นจ้ะ บ่มีไมค์ดอก มีแต่อันมือถือ <laughs> มีแต่ถือ อันนี้มือถือว่ามันไมค์เด้นี่ มือถือ เบิ่งเพิ่นปรับที่เนาะ
ช่องเจ๊โฮมนำเด้อนะครับผม
ฝากแหน่เด้อจ้า จ้ะ เพิ่นก็กำลังซ้อมนะจ๊ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ไปถ่ายเพิ่นนะคะ เอาถ่ายกับข้าวอีกก็จ้า ถ่ายกับข้าวอีกก็จ้า วันนี้ผัดปลาดุกยั่วๆ กินกับข้าวเจ้านะคะ แม่นุ่ยหุงข้าวเจ้า เฮาไปเบิ่งเพิ่นสิ เพิ่นปรับที่จ้ะ อันนี้เพิ่นก็ ที่แม่นุ่ยมันน้ำมันไหลโหงแม่จ้ะ เพิ่นก็เลยปรับให้ เพราะว่าช่างเพิ่นมาบริการอยู่แล้ว บรรยากาศเย็นๆ นะจ๊ะ เย็นๆ บรรยากาศเย็นๆ ค่ะ โอ้ย ต้นหมากฮุ่งมีต้นเดียว สิได้ เพิ่นก็สิตัดถิ่มแล้วติ ถ่ายหยัง ถ่ายไปให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้า บรรยากาศ ยายอะไรไม่มา ยายหอมก็ถ่ายแทนได้นะคะ ยายอะไรไม่มา ยายหอมก็ถ่ายแทนนะคะ บรรยากาศ อุ๊ย ตอนแลงๆ นะจ๊ะ บรรยากาศดีดีค่ะ อันนี้แดนหญิงนะคะ แดนหญิงเยอะมากค่ะ เอาก็ แดนหญิงเยอะมาก อันนี้ช่างบ่จ้า ช่างมาแต่ทางไหนจ้า
บ้านน้อยครับ บ้านน้อย
โอ้ บ้านใกล้ๆ นี่แม่นบ่ ครับ ว่าช่างมาแต่ทางอื่น เพิ่นสิเฮ็ดกำแพงบ่จ้า เพิ่นเอิ้นฮั้วเนาะ <laughs> เพิ่นเอิ้นฮั้ว เอิ้นกำแพง เอิ้นกำแพง โอ้ย ยายโฮมเอิ้นถืกอยู่ก็ได้ เบิ่งนะจ้า บรรยากาศตอนแลงๆ ไหมคะ ตัวต้นไม้บ่ สาธุ อย่าถือสาเด้อเด้อ ลูกเว้าหยังผิดไปก็ได้ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ เบิ่งบรรยากาศเย็นๆ แต่มันยายโฮม คันแม่นที่ยายโฮม ยายโฮมสิปลูกต้นไม้เด้อจ้า ยายโฮมสิปลูกบักม่วง ให้ปลูกของบักฝรั่งอิหยังอ้อมไว้เป็นสายเด้อจ้า คันแม่นที่ยายโฮมนะจ้า เพราะยายโฮมมักเกษตร มักปลูกต้นไม้ค่ะ อันนี้เพิ่นอาจจะสร้างนั่นสร้างนี่เนาะจ้า เพิ่นก็เลยมาปลูกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะสร้างบ้านพักหมอลำ สร้างนั่นสร้างนี่ เฮาก็บ่จักนำเพิ่นดอก เฮาก็เว้าไปซื่อๆ มันก็จะมีโครงการไปเรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ ข้าวเขียวชอุ่มนะคะ บรรยากาศบ้านๆ นะจ้า สำหรับแฟนคลับอยู่เมืองนอก อยากคิดถึงบ้านก็เบิ่งคลิปยายโฮมได้เด้อจ้าเด้อ บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ตอนแลงๆ ข้าวเขียวๆ ตะวันใกล้จะตกดินนะจ้า แล้วก็มีบรรยากาศหมอลำพร้อม ซ้อมหมอลำพร้อม มีหลากหลายบรรยากาศนะคะ อุ้ย ข้าวงามๆ นะจ้า มันจกขึ้นมาสูงค่ะ อันนี้ข้าวอยู่บ้านแพงนะจ้ะ งามๆ ค่ะ พุ้นล่ะจ้า โดมมันก็ลาวซ้อม 6 7 8 อยู่หั่นล่ะค่ะ ซ้อมซุมื้อเด้อจ้า บรรยากาศเย็นๆ สระปลา อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ โดมนะจ้า เจ้าก็สิถ่ายหลากหลายให้เบิ่งหลายหม่องค่ะ ต้องใส่น้ำพัดไหลออกนี่มื้อนั้นนี่ เออ น้ำไหลออกนี่แล้วจ้า มันขาดน้ำมาหลายๆ จ้ะ สระหลังโดม สระหลังโดมนะคะ สระน้ำหลังโดมค่ะ มันก็สิปลูกต้นมะกระเจี๊ยบ ไม่ บ่แม่นต้นกระเจี๊ยบ ต้นอีหยังบ่ยังบ่รู้จัก เดาคักเนาะ <laughs> ต้นได้เว้าหยังก็เว้า ว้าย ต้นกระเจี๊ยบพะนะ มันสิมีตะไคร้ ต้นบักม่วงพุ้นล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ แสงตะวันจ้ะ ยามเย็นๆ นะจ๊ะ เจ๊กรลาวก็บ่ทันได้มาเด้อจ้า ลาวไปถอนมันอยู่ ถอนมันอยู่บ้านแฟนลาวจ้ะ บอสไลก็เมือบ้าน เพิ่นสิไปจัดงานวันเกิดอยู่บ้าน บอสไล วันเกิดยายโฮมก็มื้อเดียวกันกับบอสไลเด้อจ้าเด้อ มื้ออื่นก็สิไลฟ์สดทักทายแฟนคลับนะจ้า บ่แม่นแฟนคลับยายโฮมโดยตรง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สิว่าแฟนคลับยายโฮมก็โอ๊ยเขิน <laughs> เพราะว่าเพิ่นเป็นแฟนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> อ่ะ ขอบคุณจ้า ก็บรรยากาศแลงๆ ยามเช้าคลิปหนึ่ง ยามแลงคลิปหนึ่งนะจ้า รายงานแทนบอสไลนะคะ บอสไลบ่อยู่ ยายโฮมก็สิไลฟ์แทนนะจ้า เป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ แม่นบ่ไลฟ์อยู่ ยายโฮมก็ไลฟ์คือเก่าล่ะ ช่วงนี้ยายโฮมบ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะจ้า เพราะว่ากล้องมันบ่ดีเด้อจ้า กล้องมันบ่ชัดเจน เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เบิ่งบรรยากาศตอนแลงอยู่หลังโดม หน้าโดม บรรยากาศตอนแลงๆ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนจ้า ที่เข้ามาชมให้กำลังใจยายโฮมนะคะ เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ไปเรื่อยๆ จ้า